ตอนนี้วันอยู่ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้วันจะพาเที่ยวใกล้สนามบินนาริตะ ไปโอไดบะ แล้วก็ไปนอนที่เอโนชิมะค่ะ ใครอยากเที่ยวด้วยกันพร้อมแล้วไปกันเลย
ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นแล้วค่ะ
<laughs> イエーイ、久しぶりワンワン。
เย้ ไปที่นาริตะโอโมเตซันโด
うん。
เย่
イェーイ。
ตอนนี้เราจอดรถแล้วนะคะ
オッケー。
มาที่วัดนาริตะซังโอโมเตซันโดค่ะ
<laughs>
อยู่ติดกับถนนนาริตะเลยที่เราเอาไปเดินเดี๋ยวเราจะไปเดินด้วยกันนะ
イエーイ。早く着いたよ。
วันมาถึงญี่ปุ่นวันแรกก็ตรงจากสนามบินนาริตะมาที่วัดนาริตะซังชินโชจิเลยค่ะ เราขับรถมากันค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีรถก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ง่ายๆ ด้วยรถไฟสายเคเซไปลงสถานีเคเซนาริตะ หรือสาย JR นาริตะไปลงสถานีนาริตะค่ะ วัดนาริตะซังชินโชจิเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่และมีความเก่าแก่มากกว่า 1,000 ปี ตั้งอยู่ในเมืองนาริตะจังหวัดชิบะ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนาริตะเลยเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับคนที่อยากแวะเที่ยวก่อนเดินทางเข้าเมือง หรือก่อนขึ้นเครื่องบินกลับประเทศค่ะ วัดนี้ใหญ่มากค่ะ จากด้านหน้าวัดเราก็เดินต่อไปยังโซนด้านในสุดค่ะ ซึ่งเราเลือกเดินทางผ่านสวนสาธารณะค่ะ เกือบจะเดินหลงแน่เพราะสวนของเขาใหญ่จริงๆ แต่ธรรมชาติด้านในสวนสวยมากๆเลย เหมาะกับการมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ถนนนาริตะโอโมเตซันโดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นาริตะซังโอโมเตซันโดแล้วค่ะ ออกจากวัดมาก็จะเจอถนนเลย ของกินเยอะมาก คือแถวเนี้ยมันเป็นร้านอุนางิอะร้านปลาไหลเยอะมากอะเราก็ว่าจะกินข้าวอุนางินี่แหละค่ะ ตรงนี้มีไอติมอะไรนะ ไอติมโทฟุด้วยอะ เลือกสักร้านก่อนนะ ตรงนี้มีร้านชาเขียวด้วยอ่ะ มีร้านอาหารกับร้านไอติมร้านขนมเยอะมากเลยค่ะ ของฝากก็เยอะมากเลย ใหญ่มาก ตอนนี้เรามาที่ร้านปังชายะนะคะ ที่เขาบอกว่ามีขนมปังหน้าปลาไหลด้วยนะคะ เราจะเข้าไปดูกันนะคะ
おー、熱々。
โอ้
熱々。 Very hot。Hot。ほら、ほら。
ว้าวว้าวว้าว
うなぎ、海苔。
อ๋อข้างในมีอุนางิด้วยค่ะ อืม อร่อยมากเลย
うまっ。
ที่นี่นอกจากปลาไหลจะดังแล้วนะคะ ถั่วเขาก็ดังด้วยก็เลยซื้อไอติมถั่วมานะคะ
オープン。
200 เยน 200 เยนเป็นรูปนี่เหมือนถั่วเลยนะคะ เราจะกินคนละครึ่งกันนะคะ อร่อยมาก
そんなでかい口で食べんの？
คำใหญ่หน่อยนึง
入れすぎ入れすぎ。
อร่อย
やばい。醤油。
はい。ありがとうございます。
はい、どうも。
เย้ได้แล้วโชยุค่ะ
トライトライ。
มีความกรอบและเหนียว
へへ。
ไปต่อค่ะ
食べて。いただきます。こうやって。うん。ああ。อร่อยมากダイバーシティあっちだ。
はい ไดเวอร์ซิตี้โดราเอมอนเนะ
ああ。
ตอนนี้อยู่ที่โอไดบะนะคะ เราจะมาที่ทาโกยากิ Museum แล้วก็ไปดูโดราเอมอนกัน แต่มันอยู่คนละตึกเลย ก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตึกจอยโพลิส เอ้ยไม่ใช่ตึกทำอะไร <laughs> ตึกเด็กซ์นะคะ ที่มันมีจอยโพลิสด้วยที่มันเป็นแบบว่าสวนสนุกเครื่องเล่น แล้วก็มีนี่แหละทาโกยากิ Museum นี่แหละค่ะ ข้างๆนี่เป็นทะเลนะคะ นี่ดูทะเล
カンカン。
ถ้ามุมนู้นจะเป็นเทพีเสรีภาพ
レインボーブリッジ。
Rainbow Bridge ตรงนี้ก็มีเลโก้แลนด์นะคะ ก็เลยมีรูปปั้นยีราฟเป็นเลโก้ด้วย เป็นยีราฟที่ตัวใหญ่มาก
เราเดินมาจนถึงตึก Diversity Tokyo Plaza ค่ะ ด้านหน้าของอาคารมีนาฬิกาอัตโนมัติเรือนใหญ่ชื่อโดราเอมอนไทม์สแควร์อยู่ค่ะ ตรงนี้จะมีโนบิตะกับชิซุกะจัง แล้วก็โดราเอมอนนั่งอยู่ด้วยค่ะ
ที่ร้านโดราเอมอนค่ะ ที่โอไดบะนะคะ ไปดูข้างในแล้ว เย้
โดราเอมอน Future Department Store จะตั้งอยู่บนชั้น 2 ของห้าง Diversity Tokyo Plaza ค่ะ ภายในมีขายสินค้าโดราเอมอนน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย แถมยังมีส่วนทดลองของเล่นวิเศษด้วยค่ะ ซึ่งเราขี้เกียจไปต่อคิวเลยไม่ได้เล่นค่ะ ถัดจากโดราเอมอน Future Department Store เราเดินมาเจออุนโกะ Museum โตเกียวค่ะ ซึ่งที่นี่จะขายสินค้าเกี่ยวกับอุนจิ มีทั้งของใช้ทั้งหมวกทั้งขนม ซึ่งแปลกดีทีเดียวค่ะ เดินต่อมาอีกเราเจอเข้ากับร้าน Hello Kitty Japan เหมาะสำหรับสาวกซาริโอมากเลยค่ะ มีสินค้าซาริโอน่ารักขายเต็มไปหมด ร้านต่อไปที่เราเจอคือร้านขายสินค้าจากฮอกไกโดค่ะ ไหนๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวฮอกไกโดแล้วก็ขอลองชิมไอติมเขาสักหน่อย
นี่ไอติม
ああ、
เมลอนฮอกไกโด
あอร่อยมาก
อร่อยมาก
夕張メロン。
ใช่
สุดท้ายเราแวะมาที่โคนันแลนด์ค่ะ ที่นี่มีสินค้าโคนัน ตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์ ฉากให้เราถ่ายรูปกับโคนันเยอะเลย เราเดินกลับไปที่ห้างเด็กซ์โตเกียวบีชกันค่ะ เพราะถึงเวลากินแล้ว เราจะไปกินทาโกยากิที่ทาโกยากิมิวเซียมกัน ทาโกยากิมิวเซียมตั้งอยู่บนชั้น 4 ของห้างเด็กซ์ค่ะ ถึงจะชื่อว่า museum แต่ที่นี่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์นะคะ ที่นี่เป็นสถานที่รวบรวมร้านทาโกยากิชื่อดัง 5 ร้านมาไว้ให้เราลิ้มลอง ทาโกยากิของเขาเยอะแล้วก็หลากหลายมากค่ะ เลือกแทบไม่ถูกเลยอยากกินทุกร้าน
อันนี้เป็นชีสค่ะ โอ้ ยืดมากเลย
強いよ。
อ๋อ ร้อนมากแต่ว่าอร่อยมากเลย
ああ、しよう。
อ๋อ
いや、マジで熱いよ。
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กันที่เอโนชิมะละค่ะ
江ノ島。
เอโนชิมะ
จากโอไดบะเราก็ขับรถต่อมายังจุดหมายสุดท้ายของวันค่ะ ซึ่งก็คือเกาะเอนโนชิมะ ช่วงที่เรามามีเทศกาลไฟที่เกาะพอดี เราก็เลยกะเวลาให้มาถึงที่นี่ในช่วงเย็นเพื่อจะได้ดูไฟกันค่ะ เรามาถึงเอนโนชิมะตอนที่ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ เราก็เลยมาหาของกินกันก่อนค่ะ เพราะว่างานไฟเขายังไม่ได้เริ่ม มาเจอเข้ากับปลาหมึกทับแผ่นยักษ์ก็ขอลองสักหน่อย
พอเราแลกตั๋วแล้วเราก็จะได้ใบแบบนี้นะคะ มาเอาปลาหมึกนะคะ
おー、やったー。食べて。
ได้แล้วค่ะปลาหมึกนะคะ เหมือนเราสั่งแบบเป็นแผ่นเล็กป่ะมันเลยมาแค่ครึ่งแผ่น อร่อยมากเลย
何味？タコ味？ Octopus。
อร่อยมาก
え、
อร่อย
あれ
เดี๋ยว
うん。うん、香ばしい。
ね。
あれ今。
กินปลาหมึกเสร็จงานไฟก็เริ่มพอดีค่ะ งานไฟเขาสวยดีค่ะ เสียดายว่ากล้องถ่ายออกมาแล้วไม่สวยเท่าตาเห็น ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้แค่นี้ค่ะ พรุ่งนี้เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ใครอยากเที่ยวเอโนชิมะด้วยกัน ติดตามตอนต่อไปนะคะ